Ahem. Thank you for making time in your busy schedules to gather here.
วันนี้เราจะมาคุยกันว่าคุณควรจะเปิดไหมนะ Herta ครับใช่ครับคุณได้ยินไม่ผิดครับคือต้องบอกก่อนว่าตัวละครมันเก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังติดเรื่องเดิมๆก็คือคำสาปของผาดปัญญาที่เกมตั้งใจทำให้เก่งกับมอนกลุ่มแต่ไม่ได้หมายความว่ามอนที่มีจำนวนน้อยเล่นไม่ได้นะมันเล่นได้แต่ว่าการแสดงผลมันก็จะไปไม่ค่อยสุดทางขนาดนั้นครับมันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้เลยกลายเป็นเปิดมั้ยนะเพราะว่าพอเอาไปลองเล่น Content ที่มันมีแต่บอสแล้วเนี่ยมันเล่นได้แต่มันอึดอัดจริงๆแต่มันก็มีข้อดีนะเพราะว่า Happy Meal นะปัจจุบันนะก็คือเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ใช้แค่ อาร์ เอ็ม ซี ก็ถือว่าเป็น Happy Meal สำหรับคนงบน้อยได้แล้วครับส่วนเรื่องของ Eidolon กับ Light Cone เนี่ยตอบให้เลยนะครับผมเชียร์ อี หนึ่ง มากกว่า Light Cone ในกรณีที่คุณอยากเล่นหลาย Content เพราะว่ามันแก้ปัญหามอนน้อยหรือมอนเดี่ยวได้ดีขึ้นเยอะมากๆและถ้าเกิดคุณจะเล่น Herta คุณถูกบังคับว่าต้องใส่ตัวละครปัญญาเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวด้วยนะส่วน mechanic เนี่ยผมจะพูดได้แค่คร่าวๆใครอยากดูละเอียดก็กดที่กราฟมุมขวาบนได้เลยไม่ได้เปลี่ยนจาก Creator Experience Server นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ป่ะเริ่มเลยเรื่องแรกก็คือเราจำเป็นต้องมีตัวปัญญาหนึ่งตัวเหตุผลก็เพราะว่ามันสามารถ buff ไปทั้ง Critical Damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเองก็ได้ด้วยนะตัวคุณ skill เสริมพลังเพิ่มเก็บ stack ไวขึ้นเป็นเท่าตัวพอเก็บ stack ได้ทำให้ตายคุณก็แรงขึ้นอีกทั้งหมดทั้งมวลในเงื่อนไขก็คือจำเป็นที่จะต้องมีปัญญาหนึ่งตัวถึงจะสามารถได้รับอะไรต่างๆพวกนี้ขึ้นมาได้ซึ่งผมก็เข้าใจนะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่มีงบไปเปิดเจดไปเปิดอาเจนตี้และจริงหยวนกับแลปป้ามันก็ดูไม่ค่อยเข้าทีมเท่าไหร่เพราะแต่ละคนเขาก็มีทีมเป็นของตัวเองอยู่แล้วแถมเซอร์วอลกับ Herta หลายๆคนก็ไม่ได้ปั้นแต่จริงๆ Herta น่าจะปั้นกันเยอะนะเพราะว่าเอาไปลง พี เอฟ ส่วนถ้าเกิดว่าถามว่าเฮ้ยยังไม่ได้ปั้นเลยผมแนะนำว่าปั้น Herta ร่างหุ่นมาใช้ก็ดีนะเพราะว่าสามารถใช้ใน Pure Fiction ได้ดีมากๆหรือจะปั้นเซอร์วอลมาเพิ่มก็ได้เพราะยังไงก็ต้องใส่ปัญญาหนึ่งตัวกันอยู่แล้วและเซอร์วอลเก็บ stack ให้ได้โคตรดีเพราะว่าตีหมู่ทั้งนั้นจ่ายถ้าไม่ตายได้โคตรทีแต่ยังไงต้องมีปั้นมาไว้ครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีเอเจนตี้หรือเจดต่อไปเรื่องของการเก็บ stack ครับก็ดูตามอินโฟกราฟิกเลยครับเงื่อนไขก็คืออย่างที่บอกเนาะต้องใส่ปัญญาเพิ่มหนึ่งตัวแล้ววิธีการเก็บ stack เนี่ยก็จะตามในจอที่คุณเห็นเลยคุณก็ไปเลือกสรรจัดหาเอาตามวิธีที่คุณสามารถจะทำได้และถ้าเกิดว่า Herta ได้ action บ่อยๆก็จะสามารถเก็บได้ไวกว่าคนอื่นนะเพราะว่า skill ปกติ skill เสริมพลังมันจะแปะ stack เพิ่มให้อีกหนึ่งใส่เป้าหมายที่เลือกด้วยดังนั้นถ้าเราใส่พวกตัวละครอย่างเจดมาช่วย buff speed ด้วยหรือว่าใส่พวกซันเดย์โบเนีย Sparkle มาดึง turn พวกโรบินหรือว่า อาร์ เอ็ม ซี ก็สามารถเล่น action ได้ก็เลยคุ้มมากขึ้นโดยที่เราจะพยายามเน้นตีหมู่เป็นหลักนะครับจะทำอะไรก็ควรจะเป็นตีหมู่ให้ได้ทั้งหมดเพื่อที่จะสามารถได้ stack เพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองฉะนั้นในพวกตัวละคร sustain ที่ช่วยได้ดีก็จะเป็นพวกหลิงชากันลักเกอร์อเวนมันเก่งมากๆเก่งกว่าตัวอื่นเลยเพราะว่ามันตีหลายเป้าได้และเราจะเป็นต้องโฟกัสตีมันกระจายกระจายครับเน้นเป็นตัวที่ stack ยังไม่เต็มคือตีตัวที่ stack มันเต็มแล้วมันไม่เพิ่มไงฉะนั้นเราต้องพยายามตีกระจายและเดี๋ยวถึงเวลาพอเรากดถ้าไม่ตายเนี่ยมันจะทำการ re-stack ใหม่บนหัวมอนไปที่ monster ที่เป็น elite หรือว่า monster ที่มันโหดที่สุดก่อนอัตโนมัติอยู่แล้วจงเชื่อมั่นในระบบ Herta เก่า ฉะนั้นพวกนี้ก็คือ tip and trick ในการเล่นเลยครับ ไม่จำเป็นต้องทำให้มอนเต็ม สี่สิบสอง ก่อนแล้วอาจจะทำไว้ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด แล้วก็ให้ทำการกดท่าไม้ตายเพื่อเรียง stack เดี๋ยวมันก็จัดเรียงมารวมกันที่ elite แล้วเดี๋ยวมันก็ดูดีเองครับ และไม่ต้องห่วงนะ ถ้ามอนข้างๆตาย เดี๋ยวถึงเวลาเรื่องของ stack มันก็โอนย้ายไปให้ตัวอื่นได้อยู่ดี และถ้าอยากจะใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้น และมีงบประมาณ อี หนึ่ง ช่วยคุณได้เพราะปกติหลังจากที่กด skill เสริมพลังแล้วจะ reset stack ให้เหลือหนึ่งแต่ถ้าคุณมี อี หนึ่ง จะ reset เป็นแค่ สิบห้า มันทำให้เราได้ stack ฟรีมานั่นเอง ต่อไปเรื่องของพลังงานท่าไม้ตายที่มันดูเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวช่วยมันเยอะมากครับ ถึงแม้ว่า Max Energy จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ แต่ว่ามันสามารถ gen พลังงานได้ง่ายมาก แต่ว่ามันเป็นแบบ fix ฉะนั้นนั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถใส่เชือกพลังงานและคาดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณได้ เพราะว่าเพื่อนๆที่ให้มาเนี่ยเวลาใครตีมอนมันจะได้ตัวละ สาม หน่วยอยู่แล้ว ตี สาม ตัวก็ได้ เก้า หน่วยแล้ว และถ้าเกิดว่าคุณใส่ปัญญาไปมันจะการันตีเลยว่าต่อให้เป็นมอนตัวเดียวก็ตีทีหนึ่งได้ เก้า หน่วยเป็นขั้นต่ำทำให้เชือกเราต้องใส่เป็น เอ ที เค แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมัน fix พลังงานส่วนนี้ไม่สามารถเพิ่มได้ แต่ก็มีกรณีพิเศษครับ เช่นคุณไปเล่นกับซันเดย์โบเนีย Sparkle พูดง่ายๆคือตัวที่มันดึง turn ได้แบบการันตี อาร์ เอ็ม ซี ไม่เอานะ อันนั้นแม่งต้องรอพลังงานน้องเมมนะกรณีแบบนี้เราจะสามารถใส่เชือกพลังงานได้เพราะว่าตัว Herta ได้ turn บ่อยไอ้ส่วนพลังงานที่ได้จากการจ่าย skill โจมตีปกติพวกนี้ยังคงได้อยู่ ต้องไปลองจูนของกันดูนะ แล้วแต่ ไอ ดี สำคัญมากๆนะครับเพราะว่า damage ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันการเปลี่ยนเชือกเอา damage ออกเนี่ยมันมีผลเยอะคุณต้องไปลองเช็คด้วย ไอ ดี ของตัวเองดูนะ จากที่ลองนะครับในกรณีที่ใช้เชือกไปใน ดี เค ใช้เซอร์วอลบวกซันเดย์แล้วก็กาลาเกอร์เนี่ยจบสาม cycle แต่พอเปลี่ยนเป็นเชือกพลังงานเนี่ยเรากดท่าไม้ตายได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะคือมอนมันตีหมู่บ่อยด้วยนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็จบที่ action สุดท้ายของ cycle เท่าๆกันละฮะไม่ได้ต่างกันเลย ถึงบอกว่ามันต้องไปลองดูแล้วก็จูนของของใครของมันนะเกมแบบนี้ ต่อไปคือเรื่องของ Happy Meal สำหรับคนที่งบน้อยครับตัวละครตัวนี้ใช้แค่ หนึ่งถึงสอง ทองก็ถือว่าเก่งแล้วเหตุผลก็เพราะว่า อาร์ เอ็ม ซี ดูเป็นเนื้อคู่คู่แท้มากกว่าเจดเพราะถ้าเรามองในเรื่องของการ buff เนี่ยไฟไฟบวก Ruan Mei แอกลอนบวกเจลชิวอะไรประมาณเนี้ยมันเป็น feel คล้ายๆกันเลยครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคนทำทีม Super Break ต้องเปิดฟิลมาเพื่อใช้ตัว อาร์ เอ็ม ซี นะเหตุผลก็เพราะว่า อาร์ เอ็ม ซี เนี่ยมันมีตัวแทนเยอะครับมันจะใช้โรบินใช้ซันเดย์มันก็จบได้เท่าๆกันแค่มันมาในคนละรูปแบบกันเฉยๆส่วนตัวละครปัญญาแน่นอนครับเจดมัน best in slot เพราะมันเติม speed ได้ด้วยแล้วก็โจมตีต่อเนื่องได้ตีหมู่อีกมันช่วยกันเก็บ stack ให้ได้ดีมากๆแต่ก็สามารถใช้ตัวอื่นได้เป็นอาเจนตี้ฮิเมโกะเซอร์วอล Herta มันตามสถานการณ์มอนด้วยครับยกเว้นแลปป้าไว้ตัวนะไปเล่น Super Break เถอะและที่บอกครับงบแค่ หนึ่งถึงสอง ทองมันก็เลยทำให้มันดูเก่งแล้วนั่นเองคำว่าสองทองก็คือเป็น Herta บวกกับอาวุธประจำตัวตัวเองแล้วก็เซอร์วอล อาร์ เอ็ม ซี แล้วก็กาลาเกอร์ก็จบ เอ็ม โอ ซี ได้ที่ประมาณ สามถึงสี่ cycle ห้อง สิบสองอะนะหรือถ้าเกิดคุณใช้สองทองเป็น Herta บวกกับซันเดย์หรือโรบินนะแล้วก็เซอร์วอลแล้วก็กาลาเกอร์เนี่ยอันนี้ Herta ไม่ได้ใส่ประจำตัวนะครับก็จบ สามสี่ cycle เท่าๆกันหมดเลยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจัดทีมยังไงซะมากกว่าและ condition มันเหมาะแบบไหนหรือจะเอาแค่หนึ่งทองเลยคือถ้า Herta บวกเซอร์วอล อาร์ เอ็ม ซี กาลาเกอร์เนี่ยมันคือทีมเดียวกันเลยครับแค่เอาประจำตัวออกมันก็จบ สามถึงสี่ cycle เท่าๆกันครับแต่อย่าลืมนะ เอ็ม โอ ซี รอบนี้มันมีหมูมาแบกคือถ้าไม่มีหมูนี่ไหลไป ห้าถึงหก cycle แน่ๆครับเพราะว่าหมูแม่งช่วยเติม damage เยอะโคตรโคตรต่อไปคือเรื่องของ อี หนึ่ง ที่แก้ไขปัญหาเรื่องมอนน้อยมอนเดี่ยวได้ดีกว่า Light Cone ประจำตัวนะเพราะว่านอกจากที่จะเพิ่มตัวคูณ skill ในพรสวรรค์แล้วเนี่ยจาก สี่สิบสอง ขึ้น ห้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์เป็นจำนวนที่ หกสิบสาม stack แทน ยังทำให้เวลา reset หลังจากที่เราใช้ skill แบบเสริมพลังไปแล้วเนี่ยกลายเป็น สิบห้า แทนที่จะเป็น หนึ่ง ด้วย มันก็เลยช่วยปัญหาเรื่องมอนเดี่ยวค่อนข้างเยอะมากครับ แต่มันแพงกว่า Light Cone นะ เพราะว่าการันตีมันไกลกว่า และโอกาสหลุด rate มันอยู่ที่ ห้าสิบ ไม่ใช่ ยี่สิบห้า มันแก้ปัญหาเรื่องมอนเดี่ยวได้ดีจริงๆนะ เพราะว่าจากที่ลองมามันเก็บพลังงานได้วนท่าไม้ตายได้แต่ stack บนหัวมอนไม่ถึง สี่สิบสอง ตัวคูณมันน้อยลง มันคือปัญหา เพราะว่าเราจะขาดโบนัสความเสียหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก trace ด้วย อีกอย่างหนึ่งคือตัว LC เนี่ยมันมีเรื่องของ quality of life ในเรื่องของแต้ม skill point แต่จากที่ลองมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่นะ ยกเว้นว่า adapt กับทีมหรือว่าจะมีทีมมาอัปเดตในอนาคต ส่วนเรื่องของเปอร์เซ็นต์ damage นะครับดูตามในจอเลย มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันอย่างเป็นนัยสำคัญเลยครับผมเลยมองว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นณตอนนี้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไปเจอทีมในอนาคตที่คุณถูกบังคับว่าต้องจ่าย skill point กันได้เยอะเนี่ยอ่าอาจจะมีภาพ ส่วนเรื่องของตัว relic นะครับ บอกก่อนนะ เซตดำน้ำสี่ชิ้นไม่ work นะครับ เพราะว่าตัว stack ของท่าน Herta ไม่นับเป็น debuff นะ แต่ถ้าเรื่อง สอง ชิ้นเราไปยำมาใช้ได้อยู่แล้วฮะ เพราะตัวปัญญาเช่นพวกอย่างเซอร์วอลหรืออะไรเงี้ยมันนับเป็น debuff ครับ ฉะนั้นมันก็สามารถใช้งานได้แล้ว ถ้าเป็นแค่ยำนะ ฉะนั้น สี่ ชิ้นไม่แนะนำทีนี้มาคุยเรื่องของเซตที่แนะนำบ้างครับสำหรับคนที่อยากจะ expert คุณจะมีเซต Poet ที่เป็นเซตใหม่ ใช้ดีแรง มันจะได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่ speed น้อยกว่า เก้าสิบห้า พูดง่ายๆคือเราห้ามอัพ trace เพิ่ม speed ของท่าน Herta แล้วก็ออฟลอง relic เนี่ยห้ามมี speed ติดครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะไปใช้เจด buff speed ให้หรือว่าเพื่อนในทีมคุณมีการ buff speed ไม่เป็นไรแล้ว มันขอแค่เงื่อนไขก่อนเข้าการต่อสู้ก็พอ ใช้คำว่าเป็นตี้เฉพาะทางประเภทพวกตี้ซันเดย์ Sparkle โบเนียอะไรประมาณเนี้ยฉะนั้นไม่แนะนำสำหรับมือใหม่และมันแรงกว่าแค่นิดเดียวเท่านั้น ส่วนเซตที่แนะนำจริงๆจะเป็นสกอร่าเพราะมันแรงลงมาแต่ว่ามันเบากว่ากันแค่นิดเดียวครับเพราะว่า damage หลักเราคือ skill กับท่าไม้ตายอยู่แล้วหรือเซตสีน้ำแข็งสำหรับคนอยากประหยัดเพราะว่าพวกเซอร์วอลเวลาเราไปใส่เนี่ยมันใส่เซตสีลมได้ฉะนั้นเซตน้ำแข็งเป็นเซตที่ดูดีในเรื่องของการประหยัดที่สุดแล้วเปอร์เซ็นต์ damage ก็ไม่ได้ต่างกันจนเวอร์วังอลังการสร้างงานขนาดนั้น ส่วนเรื่องของยำคุณก็ดูเปอร์เซ็นต์เอาเลยครับคุณมีอะไรยำก็ยำมันต่างไม่ค่อยเยอะหรอกจักรวาลประดับก็ต้องมีซูโม่แหละครับเพราะว่ามันช่วย balance critical ได้ดีมากๆเพราะมันให้เป็น crit rate ยังไงเราต้องใส่ผ่าปัญญาอีกตัวหนึ่งอยู่แล้วเราลงมาก็คงเป็นตัวอารีนาที่เติม damage จาก skill เสริมพลังเยอะหรือว่าจะไปใส่เป็นตัว Firmament ก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยจะดีเฉพาะกรณีเล่นกับเจดนะเพราะว่าเราทำ speed ร้อยหกสิบได้ไม่ยากเจดเติมได้ไงส่วนเรื่องเปอร์เซ็นต์ก็ตามในจอที่คุณเห็นเลยนะทั้งเซตสี่ชิ้นแล้วก็เซตสองชิ้นเปอร์เซ็นต์ damage มันจะประมาณนี้แหละส่วนเรื่อง option ออฟหลักเนี่ยเสื้อเติมค่า critical ที่คุณขาดรองเท้า เอ ที เค หรือ speed แล้วแต่ตี้เบื้องต้นเชียร์ เอ ที เค นะครับยกเว้นว่าคุณต้องทำ speed ให้ถึงเพื่อบางกรณีหรือว่าการเล่นกับเจดแล้วจะทำหนึ่งร้อยหกสิบอะไรแบบเนี้ยไปใส่ตัว Firmament เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ก็สามารถใส่ speed ได้ในบาง condition เหมือนกันเชือก เอ ที เค หรือพลังงานเฉพาะบางทีมต้องไปลองจูนดูลูกแก้ว เอ ที เค หรือน้ำแข็งก็ได้แทบไม่แตกต่างกันเลือกได้เลือกน้ำแข็งเพราะว่าเราสามารถหาออฟรองมา เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เพิ่มได้ปลายทางมาดูดีกว่าถ้าคุณฟาร์มออกมาคุยเรื่องทีมกันนะครับเริ่มด้วยตัวละคร sustain ก่อน Best in Slot ก็คงจะหนีไม่พ้นหลิงช่าหรือหัวหัวคือหลิงช่าเนี่ยการกด skill มันตีหมูน้องกระต่ายสีชมพูก็ตีหมูถ้าไม่ตายก็ตีหมูแถมยังเล่นกระต่ายสีชมพูมาตีหมูทำให้เก็บพลังงานให้ Herta ได้ไว มากๆส่วนหัวหัวเนี่ยตีเดี่ยวแต่ถ้าเราใส่ตัวปัญญาในทีมการตีเป้าเดี่ยวก็เร่งพลังงานเก้าหน่วยอยู่แล้วก็เลยสามารถ gen พลังงานได้ประมาณหนึ่งแต่ที่ peak มากๆคือเรื่องของการล้าง debuff ยกตัวอย่างเช่นไอหมาใน เอ็ม โอ ซี สิบสอง รอบนี้เนี่ยและด้วยความที่ถ้าไม่ตายถ้า Herta มันใช้พลังงานสองร้อยยี่สิบใช่ไหมหัวหัวเด้งเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะหัวหัวกดก็เลยแจกให้สี่สิบแปดหน่วยแล้วก็แจกให้คนอื่นได้ด้วยนะไม่ได้แจกให้แค่ท่าน Herta แล้วก็แจก เอ ที เค อีกถ้าคุณกด boost ไปแล้วคุณได้ skill ต่อเนื่องทัน buff เอ ที เค แรงขึ้นเยอะมากส่วนรองลงมาเนี่ยก็คงจะเป็นทีม Aventurine นี่แหละเพราะว่า Aventurine มี follow up คอยตีตามให้ด้วยแถมถ้าไม่ตายเนี่ยทำให้ damage critical ที่เราทำใส่มอนมันจะเพิ่มขึ้นหมายถึงเราตีมอนเราได้ damage critical เพิ่มนะแต่ก็ต้องระวังเรื่องโล่นิดนึงเพราะว่าถ้าไม่ตาย Herta อย่าลืมนะว่าเร่ง turn ให้กับตัวเองฉะนั้นเช็ค buff กันดีๆด้วยเด้อส่วนสายงบน้อยในกาลาเกอร์ก็ดูดีเพราะว่าเป็นตัวที่ gen แต้ม skill เก่งอยู่แล้วใส่ควิกโคโปก็ดีด้วยเพราะว่าถ้าไม่ตายก็เร่ง action ตัวเองขึ้นมาแถม อี สอง เนี่ยยังทำให้สามารถฟังก์ชันได้ดีขึ้นเพราะว่าสามารถล้าง debuff โดยการจ่าย skill ได้แล้วในทีมนี้เนี่ยพี่กาลาเกอร์ใส่เซต speed บวก speed ได้เลยนะถือเป็นตัวปั่น skill point ชั้นดีตัวหนึ่งเลยต่อไปตัวละครปัญญาอีกหนึ่งตัวที่ใส่เข้ามา Best in Slot เนี่ยก็หนีไม่พ้นเจดเพราะว่าเป็นตัว buff speed มาถึงให้ Herta ได้เลยสามสิบหน่วยซึ่งเกมแม่งคิดมาแล้วคุณแค่อัพ trace บวก buff ของเจดเท่ากับคุณมี speed ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่พอดีเป๊ะไม่ต้องใส่รองเท้า speed แล้วไม่ต้องมีออฟลองไง relic เลยก็มีถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่แล้วแล้วก็ถือว่ามี damage ด้วยแต่ควรจะใส่พวก support เช่นในพวกตัว buff หมู่เช่นโรบินนะจะดีกว่าใช้ซันเดย์หรือว่า ไอ เอ็ม ซี เพราะว่าสามารถ buff ให้ได้มากกว่าหนึ่งตัวละครเพราะอย่าลืมว่าเจดก็มีตัว damage ด้วยนะในกรณีแบบนี้แถมยังส่งเสริมกันเองเพราะว่าเจดตีปกติก็โดนสามเป้าถ้าไม่ตายตีโม follow up ตีโมทำให้เร่งพลังงานให้ Herta ไวด้วยและพอ Herta เร่ง turn เจดก็ไวด้วยจากที่ test มาเนี่ยใช้เจดแทนปัญญาตัวอื่นจะจบได้ไวขึ้นประมาณหนึ่ง cycle แทบทั้งหมดเลยนะส่วนเรื่องของ Herta ที่เป็น Herta ร่างหุ่นยนต์หรือ Herta ที่เราใช้กันมาอย่างยาวนานกุลุกุลุกิลิกิลิกุลุกุลุกิลิกิลิก็ต้องบอกเลยว่าแนะนำให้ใช้กับ พี เอฟ เป็นหลักแหละเพราะว่าถ้าคุณไปใช้กับ เอ็ม โอ ซี เนี่ยก็จะใช้งานลำบากและก็จำเป็นต้องใช้ในกรณีที่ธาตุตรงหัวมอนด้วยนะเพราะว่าถือเป็นตัวค่อนข้างเฉพาะทางส่วนฮิเมโกะก็เป็นเคสเดียวกันกับ Herta ร่างหุ่นยนต์เลยเพราะต้องเบรกมอนถึงจะสามารถฟังก์ชันเรื่องตีหมู่จากการปั่นได้ปั่นทั้งคู่คนหนึ่งเอาค้อนมาปั่นอีกคนหนึ่งเอาเลื่อยมาปั่นแถม Herta สี่ดาวเนี่ยปัญหาคือการจะ trigger ออกมาปั่นได้มอนต้องเลือดลดลงต่ำกว่าครึ่งซึ่งปัจจุบันนะ buff เลือดกันมาเยอะแล้วลำพังแค่ Herta จ่าย skill หนึ่งทีออกไปปั่นเองไม่ได้หรอกครับหมายถึง Herta ร่างหุ่นยนต์นะนะเลยทำให้พวก พี เอฟ เนี่ยมันยังดู easy อยู่แต่ว่าใน เอ็ม โอ ซี อะครับมันทำได้ยากมากๆและเหมือนเดิมถ้าคุณเล่นแบบนี้กรณีที่ใช้ Herta หุ่นยนต์หรือฮิเมโกะตัว buff ก็ควรเป็นตัว buff หมู่เช่นโรบิน Ruan Mei เป็นต้นและใช่ทั้งสองกินแต้ม skill point ด้วยนะทั้ง Herta กับฮิเมโกะนะส่วนสำหรับคนที่อยากจะเล่นสายแปลกเช่นคุณใส่อาเจนเต้คุณใส่แรปป้าก็นี่แรปป้าแล้วไม่มี Ruan Mei และอยากจะเปิดท่าน Herta เนี่ยเอามาเป็น sup damage ไม่แนะนำไปใส่ เอ็ม ซี จินตภาพเถอะหมายถึงไนตี้แรปป้าให้ไปใส่ เอ็ม ซี จินตภาพนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นจริงๆต้องมีฟิวจากที่ test มาเนี่ยถ้าเป็นแรปป้าบวกท่าน Herta บวกฟิวบวกกาลาเกอร์เนี่ยจบ เอ็ม โอ ซี สิบสอง ล่างช้ากว่าการใช้เป็น Ruan Mei อยู่ที่หนึ่ง cycle หมายถึง Ruan Mei แทนท่าน Herta นะนะส่วนกรณีอาเจนตี้เนี่ยเราสามารถกดท่าไม้ตายขั้นหนึ่งบ่อยๆได้เพื่อเก็บ stack ให้ท่าน Herta แต่จากที่ลองดูแล้วก็ไม่ได้ work เท่าไหร่เอาอาเจนตี้ไป hyper carry เหมือนเดิมเถอะ test ใน เอ็ม โอ ซี สิบเอ็ด บนก็ยังจบ สองถึงสาม cycle เนี่ยไม่ค่อย work จริงๆส่วนสำหรับคนที่เป็นสายฟรีหรือว่างบน้อยเนี่ยเซิร์ฟเวอร์โคตรตอบโจทย์เล่นลื่นที่สุดเท่าที่ลองมาแล้วเพราะว่าเก็บพลังงานตัวเองได้เร็วด้วยเก็บให้ท่าน Herta ไวด้วยปั่น stack ดีด้วยเรียกว่าปั้นง่ายแต่เงื่อนไขคือต้องมีเซอร์วอล อี สอง ที่สามารถเพิ่มพลังงานได้นะ concept ก็คือเป็นตัวปั๊มแต้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำ damage ไม่ต้องเป็น ดี พี เอส ลองหรืออะไรทั้งนั้นใส่พวก relic สี่ลมบวดวงแหวกไปได้เลย Light Cone ก็ใส่พาคีสามดาวเร่งพลังงานไปได้เลยอันหนึ่งก็มีนะแต่หมายถึงยกตัวอย่างให้ฟังนะกด skill ได้ก็กดไม่มีก็ตีปกติส่งเสื้อลูกแก้วเอาให้ตัวเองไม่ตายก็พอแต่เชือกต้องพลังงานกดถ้าไม่ตายได้แทบจะทุกๆสอง turn เลยถือว่าเป็นตัวละคร support ในอุดมคติที่ถูกโคตรโคตรพอดีเลยฟาร์มสีลมมาสีน้ำแข็งมาให้ท่าน Herta ต่อได้ด้วยถึงมันจะไม่ดีเท่าเซตใหม่ก็เถอะส่วนตัว support เนี่ยถ้าพูดถึง best in slot ก็คงหนีไม่พ้นโรบิน อาร์ เอ็ม ซี ซันเดย์คือกรณีอย่าง อาร์ เอ็ม ซี เนี่ยอย่างที่บอกเนาะถ้า Herta พอใส่ปัญญาไปหนึ่งตัวแล้วเนี่ยมันได้ critical damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไปแจกให้ อาร์ เอ็ม ซี ได้ อาร์ เอ็ม ซี ก็ส่งให้น้องเมมแล้วน้องเมมก็เอามาแจกต่อได้อีกทีนึงอยู่แล้วและน้องเมมก็สามารถเร่ง turn ให้ท่าน Herta ได้ถึงมันจะควบคุมไม่ได้มากขนาดนั้นก็ตามแล้วก็มี True Damage เพิ่มมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แถม trace ของเมมเนี่ยทำให้คนที่ได้ buff True Damage เนี่ยสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นตาม Max Energy ของตัวเองด้วยซึ่ง Herta เนี่ยได้ cap ที่บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะหรือจะเป็นตัวละครอย่างโรบินที่เหมาะกับการเล่นใส่ปัญญาสองตัวมากๆอยู่แล้วอย่างเจกับฮิเมโกะเพราะว่าถึงแม้โรบินจะไม่ได้โจมตีเพื่อช่วย gen พลังงานอะไรแต่ว่าสามารถดึง turn ทั้งทีมพร้อมกันได้และก็เติม damage ให้พร้อมกันได้ด้วยเพราะว่าไม่ได้เพิ่มแค่คนเดียวแถมเรื่องของ buff ก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลยเพราะมันคิด turn โรบินไม่ได้คิด turn ท่าน Herta กรณีซันเดย์เนี่ยดึง turn ท่าน Herta มาก็ดีแหละครับแจก crit damage crit rate buff สอง turn ล่าง debuff ได้ถึงแม้ว่าจะกดใช้ท่าไม้ตายดึง turn ไปแล้วก็ยังคงได้ buff เต็มๆไม่หายก็เป็นเคสคล้ายๆกับตันเถิงอีเดลอนสองนั่นแหละหมายถึงร่างอิบิปิเตอร์ลูเน่นะแล้วก็ถ้าไม่ตายแจก crit damage บวกพลังงานอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้บวกแบบล้นๆเลยทำให้ได้พลังงานไป สี่สิบแปด หน่วยแบบแน่นๆเลยหรือคุณจะไปใช้แบบฉีกๆหน่อยก็เป็นเจลชิลที่เอามาเป็น debuff แทนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยท่าน Herta เนี่ยมี buff ที่ตัวเองเยอะมากอยู่แล้วการได้ buff จากเพื่อนเนี่ยมันก็จะดูไม่ peak เท่าแปะ debuff ซะมากกว่าเพราะว่าตัวเองได้ทั้ง เอ ที เค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสความเสียหายน้ำแข็ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ critical damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งบวกทุกช่องเลยการที่คุณไปทำให้ monster โดน debuff แทนเป็นประเภทเปราะบางไหนจะมี Light Cone ตัว resolution ที่สามารถลด def ได้อีกถือว่าตอบโจทย์มากนะเจลชิลก็ตีหมู่อยู่แล้วทำให้ตายก็ตีหมู่อยู่แล้วก็ถือว่าช่วย gen พลังงานได้ดีแต่ถ้าไม่มี skill กดก็ไม่ตีหมู่นะแถมเจลชิลก็บวก buff ถ้าไม่ตายให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะหมายถึงท่าน Herta ก็ทำ damage ถ้าไม่ตายได้แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยมันก็เลยตอบโจทย์ครับส่วนสำหรับคนงบน้อยมันมีตัวละครอย่างเพล่าที่โหดมากอยู่แล้วครับเพราะว่าตีหมู่ได้ลด defense หมู่ได้ใส่ Light Cone resolution ได้แล้วก็เป็นเคสเดียวกันกับเจลชิลแบบเมื่อกี้นี้เลยคือ buff ตัวเองเยอะมากแล้วเอา debuff มามันก็ดูดีและอย่าลืมว่าอีเดลอนสี่เพล่าลดต้านน้ำแข็งได้ สิบส สองเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ แต่ว่าต้องจ่าย skill ตัวนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกัน ส่วนพวกตัวละคร support ที่ผมมองว่าไม่ค่อยเหมาะสมมันก็จะมี Sparkle มีโบเนียแล้วก็มี Ruan Mei ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะครับ มันแค่มีตัวอื่นที่ใช้แล้วตอบโจทย์มากกว่า อย่าง Sparkle เนี่ยข้อดีคือมีเรื่องแต้ม skill point เล่นก็จริง แต่ buff หลังดึงเนี่ยพอ Herta กดใช้ท่าไม้ตายเพื่อเร่ง action ตัวเองขึ้นมาเนี่ยจบ buff หายไปแล้วครับ แต่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ด้วยการให้ท่าน Herta ใช้ท่าไม้ตายเร่ง action มาตีปกติก่อนแล้วค่อยเอา Sparkle มาตีแต่แบบอืมอย่าเลยคุณมันดูวุ่นวายนะโบเนียก็คล้ายๆกัน ส่วนตัว Ruan Mei เนี่ยถึงแม้ว่าตัว Light Cone พี วี Shot Animation จะอวยคู่จิ้นมามากๆ คู่ ship Ruan Mei Herta เนี่ยนะ แต่เวลาเล่นจริงเนี่ยลองแล้ว จบช้ากว่าโรบินกับซันเดย์เลยครับ แถมจบช้ากว่า ไอ เอ็ม ซี ด้วยซ้ำประมาณหนึ่ง cycle มันเป็นเพราะว่าตัว Ruan Mei เนี่ยตีปกติมันโดนมอนเดี่ยวตลอดไง แล้วก็มีช่วงต้องจ่าย skill บ้าง เลยช่วยเก็บ stack ให้ไม่ได้ดีขนาดนั้นทำให้ท่าน Herta ได้ stack กับพลังงานช้ากว่าใช้ support ตัวอื่นจริงๆเอา Ruan Mei ไปทีม Super Break เถอะทีมมันโหดชิบหายอยู่แล้ว มาถึงเรื่องของ peak ของดีของตึงก่อนเลย เพราะว่าท่าน Herta ได้ทำการ power creep หมูนบีเป็นที่เรียบร้อย สมแล้วที่เป็นคนสร้าง Simulate Universe ปกติหลังกดแล้วในการต่อสู้ครั้งต่อไปจะเพิ่ม เอ ที เค ให้ท่าน Herta หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn แต่ถ้าใช้ใน Open World แล้วก็มากล่องสมบัติให้ สาม จุดใน map ไปวิ่งตามได้เลย ถ้าใช้ในซิมกดแล้วเข้าสู้ทำ True Damage เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่มอน Elite โดนแค่ สามสิบ นะ และที่ peak คือแม่งโดนทุก wave Power Creep พอไหมล่ะ ก็จบเรียบร้อยนะครับ เข้าใจอยู่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็อวยแล้วก็อยากให้ตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครเปิดเหอะ แต่จากที่ลองมามันยังคงติดปัญหาอยู่แล้วก็ตัว Happy Meal มันยังไม่มาแบบนั้นครับ ถ้ามันมีตัว Happy Meal ที่มาแก้ไขปัญหาเรื่องมอนเดี่ยวได้อย่างชัดเจนเลยเนี่ยยังไงตัวละครตัวนี้ขึ้น tier เปิดเหอะได้เลยเพราะว่าจริง damage ถือว่าเป็น next gen เลยนะแค่มันติดปัญหาว่าถ้าเป็นมอนเดี่ยวมอนตัว สองตัวเนี่ยมันอึดอัดแค่นั้นเลย ถ้าปัญหาตรงนี้ได้รับการแก้ไข โดยมีการใส่ตัวมาช่วยหรือมี content ใหม่พิเศษมาที่จำเป็นต้องใช้น้องเท่านั้น จริงๆ ทุกวันนี้มันก็มี pure fiction อยู่แล้วนะตัวละครตัวนี้ถือเป็น tier เปิดเหอะได้เลยเพราะ damage มัน next gen แต่มันไปไม่ได้จริงๆเพราะว่าเรื่องนี้แหละครับส่วนอะไรอื่นๆต่างๆนานาที่ถามกันไว้ก็ดูที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับงวดนี้ลองเปลี่ยนจากอธิบายเจาะจงทีมเป็นอธิบายเจาะจงเรื่องตัวละครต่างๆที่ใส่เข้าไปในตี้แทนก็หวังว่าจะชอบกันและกันชอบแบบนี้หรือแบบเก่ามากกว่าก็บอกแล้วกันแต่ผมเชียร์แบบนี้มากกว่านะเพราะแบบนี้คุณเอาไปยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนใช้ตามตัวเองได้ไม่ใช่ล็อกทีมไปให้เลยสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ